รีวิวสินค้ากันหน่อยนะครับ วันนี้บังริดได้ตาชั่งดิจิตอลมานะครับในราคาแค่หลักสิบนั่นเองนะฮะเดี๋ยวดูนะครับว่ามันจะดีหรือเปล่านะครับผม ไปกันเลยครับ สวัสดีครับผมบังริดหรือลิแชร์นะครับวันนี้จะมารีวิวสินค้านิดหน่อยนะจาก Shopee นะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าเป็นอะไรนะฮะ ไปดูกันเลยครับ
นี่ไงครับผมนี่สินค้าครับผมนะ โอ้นี่แกะถุงมาจาก อะมือใครเนี่ยโอ้โหอะมือใครเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่มือบังริดเนี่ย มือใครเนี่ย <laughs> นี่แกะออกมาจากถุงขนส่งเรียบร้อยแล้วนะแล้วดูสภาพครับโอ้โหเก่ามากเลยฮะมาเย็นมาเลย ดูฮะเย็นมาเลยนะ นี่แกะเลยนะ โอเคสิ่งที่เขาให้มาคือมีถ่านนะครับมีถ่านนะ มีถ่านในถ่านนี่มีถ่านมาให้ครับ2ก้อนฮะ นี่ครับโอ้โหหน้าชัดหลังเบลอด้วยครับกล้องโคตรดีครับบางทีบอกเลย เป็น A 2 2A เนาะถ่าน 2A ครับขนาด 2A โอเคเรามาดูนะว่าใช้งานได้หรือเปล่านะนี่เพิ่งแกะสดๆกันเลยนะครับ แกะมาชุบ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 นี่ เดี๋ยวต้องใส่ถ่านก่อนครับอันดับแรกต้องใส่ถ่านก่อนครับ แกะไปเลยครับ แกะยังไงครับเนี่ย นี่แกะออกแล้วฟุ๊บนี่แล้วใส่ถ่านครับ อยากแกะถ่านก่อน น้องแกะถ่านให้หน่อย ได้แกะถ่านเรียบร้อยแล้วครับผมใช้เวลาประมาณ3ปีนะนี่ปีที่4นะฮะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมนะก็ใส่เลยครับผม อีกก้อนหนึ่ง ใส่ถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ที่รู้คือน่าจะถูกแล้วมั้ง เฮ้ยถูกหรือเปล่าเนี่ย มันมีขั้วบวกขั้วลบเหรอเห็นเป็นอย่างนั้นนะ ไม่รู้ถูกหรือเปล่าใส่ไปแล้วแต่ว่า เดี๋ยวดูซิว่ามันเขียนบอกหรือเปล่า เขียนบอกหรือเปล่าไหนดูซิผมไม่รู้แหละผมใส่ไปแล้ว <laughs> ตอนนี้น่าคิดว่าน่าจะถูกแล้วนะ โอเค ใส่ไปเลยเดี๋ยวเราใส่ยังไงนี่ นี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะ เรียบร้อยเรียบร้อยครับผมมาเฮ้ยก็มีคู่มือมาด้วยครับเพื่อนๆ คู่มือด้วยนะคู่มืออะไรครับเนี่ยโอ้คู่มืออะไรครับเนี่ย ดูว่าคู่มือเขาโอ้โห แล้วจะอ่านรู้เรื่องไหมเนี่ย ของแท้ครับของแท้ครับหมายถึงของจีนแท้ๆเลยครับผม โอเค เฮ้ยเอาทำไมมันอยู่ดูขึ้นหนึ่งล่ะ มันต้องออกมาข้างนอกก่อนไหม อ่ะตั้งข้างนอกก่อนก็ได้ครับเพื่อนๆโอเคเป็นศูนย์ละ โอเคเดี๋ยวลองตั้งนิ้วบางนิดนิดนึง อุ้ย420 ออนอ๋อ400 กรัมนะฮะ เดี๋ยวลองเล่นตรงนี้ดูตรงนี้คือปิดนะฮะปิดปุ๊บอ๋อปิดนี่ฮะออนเปิดอีกครั้งนึงออนโอเคได้อยู่นี่อ๋อนี่มีแบบเป็นออนด้วยครับ ขอบคุณครับ โอเคฮะเมื่อกี้เพิ่มความสว่างให้ตัวมันเยอะแล้วนะครับพอดีว่าเมื่อกี้มัน ค่อนข้างที่จะมืดนะครับผมแสงไฟไม่พอนะครับคนขาวๆก็ทำให้ตัวค้ำได้นะ โอเคอันแรกปิดนะฮะอันนี้ปิดนะฮะอันนี้ปิดเปิดนะครับแล้วอันนี้โหมดนะฮะโหมดคือเป็นกรัมก็ได้เป็นออนก็ได้นะครับนะอันนี้กดปุ๊บเป็นกรัมกับออนนะมี2อันเนาะมี2โหมดเนาะ นี่คืออะไรไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ไปว่าอะไรเนี่ย คืออะไรไม่รู้ กดแล้วเห็นไม่เห็นไป โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองมาชั่งกันจริงๆเลยนะก็บอกว่าเนี่ย ชั่งได้ไม่เกิน10กิโลนะครับนะ1กรัมจนถึง10กิโลนะฮะชั่งแค่นี้อย่างเดียวก็พอครับนะฮะ นี่26กรัมครับพี่น้องถือว่าได้อยู่เนาะแต่ว่าถ้าปริมาณเยอะๆนี่ไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะโอเคหรือเปล่าเนาะนี่ลองแมสดูครับนี่48นี่ครับก็ถือว่าจากที่บางทีลองใช้นะฮะก็ใช้งานได้ปกตินะครับผมนะแต่ไม่แน่ใจว่ามันจะตรงจริงหรือเปล่านั่นเองนะครับตรงนี้บางเรื่องซื้อมาในราคาหลักสิบนะครับ ราคาหลักสิบในที่นี้ก็คือ99บาทนะครับ หลักสิบเหมือนกันเนี่ย99บาท ไม่ใช่นะครับประมาณ59บาทเนาะถ้าบางนิดจำไม่ผิดนะครับสั่งมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนาะก็ใช้เวลาประมาณ 3-4 วันนะครับถึงของมาถึงเนาะ ก็ถือว่าโอเคนะเดี๋ยวมันขอไปลองอีกทีนึงแล้วกันนะครับเวลาได้ น้ำตาลทรายนะครับ1กิโลเนาะเดี๋ยวไปดูนะครับ เอาลองโอโม่ดูลองโอโม่นะโอโม่เขียนว่า125กรัมนะครับ125กรัมลองดูครับถึงหรือเปล่า กดก่อน เดี๋ยวเอาขึ้นก่อนครับ ปุ๊บ เอา ต้องกดออกนี้ก่อนปุ๊บเอาก่อนแล้วก็กดครับปุ๊บ แล้วก็ตั้งครับปุ๊บ หน้าถุงเขียนว่า125กรัมครับแต่ว่าชั่งได้143กรัมครับ <laughs> ชั่งเกินครับโอ้โห อะไรครับเนี่ยไม่ตรงอะนะ แล้วถ้าเนี้ยครับนะข้าวไรซ์เบอร์รี่นะเพิ่งซื้อมานะ1กิโลนะลองดูนะว่าได้หรือเปล่า เอ้ยก็ เกือบได้ตรงความจริงอยู่นะ996กรัมนะครับนะก็ถือว่าโอเคอยู่นะแสดงว่าไอเนี้ย ครับนะน่าจะ คือ แพ็กเกจมันก็น่าจะหนักอยู่นะ <laughs> มันก็เลยเป็น143กรัมเนาะในส่วนไอเนี้ยก็คือ ขาดไป5กรัมอ่ะพูดง่ายๆคือประ5กรัมนะครบ 1,000 เหลือ1กิโลพอดี โอเคนะครับผมวันนี้ก็มารีวิวได้แค่เพียงเท่านี้นะครับผมนะถ้าใครสนใจนะเดี๋ยวมันจะทิ้งลิงก์นะครับร้านที่ขายนี้นะไว้ในใต้คลิปวิดีโอนะครับผมนะเป็นลิงก์ของ Shopee นะครับตามผลงานมังลิไปเรื่อยๆนะครับผมอะไรที่มังลิจะใช้ได้หรือแบ่งปันได้มังลิก็จะแบ่งปันให้ทุกท่านได้รับทราบกันนะครับผมหากใครมีข้อสงสัยอะไรนะฮะถามได้ใต้คอมเมนต์นี้นั่นเองนะครับ
ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากติดตามด้วยเนาะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดระฆังดังตุ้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 งไปเลยนะครับผมโอเค